สวัสดีค่ะ พบกับช่องอร่อยง่ายสไตล์คุณแดงนะคะ เป็นการทำอาหารสำหรับครอบครัวสำหรับสมาชิกทุกคนนะคะ วันนี้จะทำเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ เป็นเมนูที่ทุกคนทานได้ ผู้ที่ทานมังสวิรัติก็ทานได้นะคะ นั่นคือ คะน้าฮ่องกงซอสเห็ดหอมค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ ก็มีคะน้าค่ะ คะน้าฮ่องกงนะคะ สามร้อยกรัม อันนี้เป็นคะน้าปลอดสารพิษนะคะ แดงซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ต แดงแช่เกลือไว้แล้ว สิบ นาทีนะคะ การทานคะน้านี่เราต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะเอาไปแช่ด่างทับทิมก็ได้ค่ะ แล้วก็แครอทไว้แต่งนิดหน่อยนะคะ สามสิบ กรัม แล้วก็ เห็ดหอมสดนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ และแดงใช้กระเทียมจีนสำหรับโรยนะคะ อีกร้อยกรัม กระเทียมไทยเอาไว้ผัดหอมๆ ยี่สิบ กรัมค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพด แล้วก็เกลือเอาไว้สำหรับลวกผักค่ะ ใช้ ใช้น้ำมันนะคะ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสเห็ดหอม แล้วก็น้ำตาลค่ะ และยังใช้น้ำสะอาดอีก สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ ส่วนผสมต่างๆพร้อมแล้วค่ะ คะน้าแดงก็ได้ปอกทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเฉพาะส่วนที่อ่อนๆนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เห็ดหอมสดก็ หั่นไม่หนามากไม่บางมากนะคะ เวลาโดนความร้อนเขาจะยุบตัวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็แครอทก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกระเทียมนะคะ กระเทียมนี่แดงใช้กระเทียมจีนนี่แดงทุบหยาบๆไว้นะคะ แล้วก็กระเทียมไทยนี่ก็เช่นกันค่ะ แป้งข้าวโพดก็ละลายน้ำไว้แล้วค่ะ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผัก เพื่อที่จะทำให้ผักกรอบแล้วก็เขียวน่าทานนะคะ เดี๋ยวต้มให้เดือด พอน้ำตาล เกลือละลาย เดี๋ยวเราก็เอาผักใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แครอทลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าแครอทนี้ เขาจะเปื่อยช้าแล้วก็ จะแข็งนะคะ เราต้มแครอทให้นิ่มก่อนนะคะ แล้วถึงจะใส่ คะน้าฮ่องกงลงไปค่ะ แครอทนิ่มแล้วค่ะ ก็จะใส่คะน้าฮ่องกงลงไปลวกนะคะ อันนี้ใช้เวลาลวกไม่นานนะคะ แค่ผักสลดก็พอค่ะ นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เอาน้ำแข็งใส่ในน้ำแล้วก็แช่ไว้นะคะ แล้วเราเอาผักทั้งหมดเนี้ยค่ะ ไปน็อกน้ำเย็นไว้นะคะ ต่อไปก็เจียวกระเทียมนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็เอาน้ำมันใส่ลงไปนะคะ เราจะเจียว กระเทียมจีนก่อนนะคะ อันนี้เจียวไว้สำหรับทาน กับผักนะคะ ไว้โรยบนผักค่ะ พอน้ำมันร้อนใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องให้ไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยวกระเทียมไหม้ค่ะ เอาไฟปานกลางค่ะ เจียวได้แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวตักพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปทำน้ำซอสนะคะ เริ่มจากเจียวกระเทียมไทยที่เราเตรียมไว้นะคะ เจียวให้หอมๆก่อนค่ะ เจียวขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็เติมน้ำตาลลงไปนะคะ สองช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสเห็ดหอม สองช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้าๆกันค่ะ ใช้เวลาเคี่ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเติม แป้งข้าวโพดนะคะ ที่เราละลายน้ำไว้นะคะ เราต้องคนนะคะ อันนี้ต้องคนตลอดเวลาค่ะ ถ้าสมมุติว่าเหนียวไปเราก็สามารถที่จะเติมน้ำได้นะคะ เคี่ยวมาได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแดงขอชิมรสชาตินิดหนึ่งนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างคะ รสชาติอร่อยแล้วค่ะ กลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ แล้วแดงก็จะใส่ เห็ดหอมลงไปนะคะ เห็ดหอมที่เราหั่นไว้ค่ะ เราให้เห็ดหอมสุกนะคะ เพราะอันนี้แดง ไม่ได้ต้มเห็ดหอม เพราะว่าเขาเป็นเห็ดหอมสดนะคะ พอเห็ดหอมสุกก็ใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าข้นนะคะ เราก็ต้องเติมน้ำไปอีกนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยว เตรียม เอาไปราดผักกันนะคะ แดงจัดผักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จัดผักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดให้พอทานค่ะ แล้วราดน้ำซอสเห็ดหอมที่เตรียมไว้ค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ สีสันสวยงามค่ะ แดงจัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการทำคะน้าฮ่องกงซอสเห็ดหอมให้อร่อยก็คืออันที่หนึ่งการเลือกซื้อคะน้านะคะ ดูคะน้าที่อ่อนแล้วก็ดูถ้าเราเลือกปลอดภัยจากสารพิษได้ก็ยิ่งดีนะคะ แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ต้องมาแช่น้ำเกลือหรือว่าแช่ด่างทับทิมก่อนสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ สอง เราลวกผักนะคะ ลวกผัก ใส่เกลือใส่น้ำตาลทราย แล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ผักกรอบแล้วก็ เขียวน่าทานนะคะ แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามแดงด้วย สำหรับวันนี้แดงขอตัวไปก่อน ค่อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ